หลายคนอยากให้เราสอนวิธีเพิ่มความโปร่งใส เจ้าแถบการแจ้งเตือนในหน้าจอล็อกแบบนี้ ปรับให้โปร่งใสขึ้นสายแต่งจอเนี่ยน่าจะชอบ หรือจะปรับให้โปร่งใสไปเลยแบบนี้ก็สามารถทำได้ ใน One UI 7เนี่ยเราก็ไม่เข้าใจว่าจะเอาออกทำไม แต่ไม่เป็นไรเราทราบเรื่องแล้วทุกคนมาเริ่มกันเลย ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าในแอปพลิเคชัน Good Lock ก่อน ส่วนแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในวันนี้นะก็เป็นแอปพลิเคชัน Theme Park นั่นเองทุกคน กดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เลือกในส่วนของหัวข้อ Quick Panel ตรงกลาง ใครที่ยังไม่เคยใช้งานเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเลย Quick Panel มันก็คือแผงการแจ้งเตือนนั่นแหละทุกคนในตรงนี้นี่แหละ ซึ่งมันน่าจะ sync กับหน้าจอล็อก เราเลยต้องทำให้แผง Quick Panel เนี่ยมันใสขึ้นเพื่อที่จะได้ไปโชว์บนหน้าจอล็อกนั่นเอง ให้กดปุ่มที่ Create New ได้เลย ใครที่ใช้ Dark Mode ให้ปรับเป็น Dark Mode ตรงนี้ก่อนนะ ส่วนเราใช้เป็นแบบ Light Mode ก็เลยปรับเป็นรูปดวงอาทิตย์แบบนี้ มันก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกปรับสีต่างๆ และค่าความโปร่งใส อันนี้ก็คือมันจะเป็นในส่วนของการปรับของ Quick Panel นะทุกคน ตรงนี้คือแค่บอกไว้เฉยๆว่ามันปรับได้แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าจอล็อกนะ ไอ้ตรงที่มันเกี่ยวกับหน้าจอล็อกเนี่ยมันคือบริเวณนี้ทุกคนเราสามารถปรับในส่วนของค่าความโปร่งใสได้เลย ใครที่ใช้ Dark Mode เนี่ยมันก็จะเป็นสีดำเนาะ เราสามารถปรับความโปร่งใสจากตรงนี้ได้เลยทุกคน มันก็จะใสขึ้นเห็นไหม แจ้งเตือนหน้าจอล็อกเนี่ยมันก็จะใสขึ้นประมาณนี้เลยทุกคนอยู่ที่เราปรับ ใครที่ใช้โหมดมืดเนี่ยให้ปรับเป็นรูปดวงจันทร์ก่อนทุกคนมันก็จะเป็นสีดำแล้วก็ปรับในส่วนของความโปร่งใสที่เดิมเหมือนที่เราทำเมื่อกี้เลย แจ้งเตือนในหน้าจอล็อกในโหมดมืดเนี่ยก็จะใสขึ้นประมาณนี้เลย ในส่วนนี้คือขอนอกเรื่องนะจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถปรับในส่วนของสีสันต่างๆใน Quick Panel ได้ตามใจชอบเลย สิ่งนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับหน้าจอล็อกนะ แต่ว่าแค่อยากจะสอนเพราะว่าไหนๆก็สอนแล้วก็สอนให้จบเลยแล้วกัน ปรับแท่งแสง ปรับแท่งสีต่างๆ ได้ตามใจชอบเลย เสร็จแล้วก็กดบันทึกแล้วก็ตั้งชื่อมั่วๆไปได้เลย มันก็จะมาขึ้นในอันแรกตรงนี้ให้เราทำการกดเข้าไปแล้วก็กดที่ Apply ข้างล่าง เพียงเท่านี้เนี่ยในหน้าจอล็อกของเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีแจ้งเตือนที่มันใสแล้วก็สวยขึ้นแบบนี้แล้ว หรือใครที่ใช้โหมดมืดเนี่ยมันก็จะใสขึ้นประมาณนี้เลย อันนี้แล้วแต่ชอบนะ อยากรู้ทริคซัมซุงแบบนี้กดติดตามช่องกันไว้ได้เลยนะ